4ไปตาที่36เม็ดน้ำเงินตาที่11ทะแยงไปตาที่20ไอ้เม็ดตัวนี้ลีลามันเยอะ เดี๋ยวดูลีลาท่ารำของมันดู มันไม่ถูกกันไอ้เม็ดคู่นี้มันไม่ถูกกันคอยดูครับผม ท่านผู้ชมครับขณะนี้เป็นการแสดงหมากรุกคนโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมครับ
เบี้ยน้ำเงิน ตาที่29กินเบี้ยแดงตาที่36
ไออาวี่ตายซะแล้ว อ้าวคุณหมอเจ้าขาเก็บศพด้วยเจ้าค่ะ
โหลโหลวอวออยู่ไหนวอ เอาวอมาอีก อันนี้มาเลยคนนี้มาก่อนเร็ว เร็วตอนนี้เดี๋ยวไม่ทัน รถเรียกรถมา วอยัง เหมือนวอ
ใครสรุปสีแดงตายเอาไอ้นี่ฟื้น
ไอ้ นี่ลุกไอ้นี่ลุก
ไอ้แดงตาย
ตาย
แล้วอีนี่ทำไมไม่ตายเนี่ย
ตายก่อนตายตายนะเออตายเอามาเก็บไปคนนี้ เก็บเลย
เดี๋ยวยังไม่ตายดี
เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย
ตกลงใครตาย
ขึ้นเลย ไปเลย
เดี๋ยวว่าที่
เดี๋ยว ระวัง
เก็บไปว่าเดี๋ยวเหม็น
ไป
ไปเก็บไปเดี๋ยวเหม็น
ไอ้หนูระวังลูก
ระวังล็อตเตอร์
เอาไป
ระวังล็อตเตอร์ร่วง
ตบอื่นแล้วตบอื่นแล้วไปเลย
ล็อตเตอร์ ระวัง
เลย
อย่าตบหน้าใครนะ
อย่ากันนั้นเลยเบี้ยแดงเม็ดแดงตาที่45กินเบี้ยน้ำเงินตาที่36ดูนู่นดูนู่นดูนู่นเฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยโอ้โห มันหลอก ดูสิ
โอ้โห
ทำกับอาร์มี่จะได้ กำลังสนุกสนานนะครับน้ำเงินว่ายังไงม้าน้ำเงินตาที่7ขยโยกไปตาที่13ม้าตัวนี้นะครับลองพื้นประมาณ3กระปุกนะครับผม
ระวังนะครับม้าตัวนี้กระดูกไม่ดีระวังกระดูกหักใส่หน้าคุณนะคะ อันนี้ม้าหรือละมั่ง นึกว่าปากกาหัวน้ำเงินตาย
สายหน่อยสายหน่อยลูก
น่าส่งไปฟาร์มที่สระบุรีจังเลย
ฝ่ายแดงว่ายังไงฝ่ายแดงจึงขยับโคนตาที่59ไปตาที่52 59ไป52 ไอ้โคนแดงตัวนี้ลีลามันเยอะคอยดูลีลามันพี่ดี นั่นแน่
มันสูงยาวเข่าดี
นั่นแน่ ต่อไป โคน6ไปตาที่15โคนน้ำเงิน ตาที่6ไปตาที่15พลนาถนักรักจากอำเภอเสาให้กัดเยลโล่บรรเลงแล้วจ้า ระหว่างกัดเยลโล่กับโอมมี่ลูกพระบาท ชืบ พึบ ต่อไป
เรือแดง ตาที่57ไปตาที่59
เอาละครับท่านผู้ชม เรือตัวนี้สร้างความบันเทิงหรรษาคอยดูจับตาดูให้ดีท่านอย่ากระพริบสายตา อรชรอ้อนแอน ฮืด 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 เฮ้ยเฮ้ยชัว นั่นแน่
มีควงมีควง เรือไททานิกปะเนี่ย
เป็นยังไงมีการแหย่กันด้วย
กูอยากฟันเรือจังเลย
ต่อไป